สวัสดีสมาชิกแล้วก็เพื่อนๆที่ติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บริเวณskywalk นะครับskywalk เชื่อมระหว่างรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินกับสายสีเขียวนะครับนะครับ ก็วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่เปิดนะครับ ห้า ตุลา สองห้าหกสาม นะครับ ก็คลิปนี้ผมก็จะ อ่านี่เป็นทางออกที่สี่นะครับพหลโยธินนะครับ สายสีน้ำเงินนะครับ คลิปนี้ผมจะลองเดินจากขึ้นจากskywalk ตรงนี้ครับ ชั้นล่างพื้นดินนะครับ ไป บี ที เอส ห้าแยกลาดพร้าวให้ดูนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นถนนลาดพร้าวนะครับ นะฮะ นี่ก็เป็นป้ายบอกว่า มีป้ายบอกว่าทางเข้านะครับ เนี่ยฮะ เราก็เดินไปเลยนะครับ สายสายสีน้ำเงินขวามือนะครับ สายสีเขียว เนี่ยฮะ ดูให้ดีนะฮะ แล้วเราก็เดินขึ้นไปขึ้นบันไดเลื่อนไปนะครับ จะมีป้ายบอกเลยนะทางเดินเชื่อมไปสายสีเขียว บี ที เอส นะครับ จะขึ้นบันไดเลื่อนไป เนี่ยครับ เดินขึ้นมาเนี่ยครับ อันนี้ก็มองย้อนกลับไปนะครับ ที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นะเนี่ยครับ แต่ขึ้นลิฟต์มาก็ได้นะครับ เนี่ย เราก็เดินไปทางนี้ครับ ที่ผมจะไป บี ที เอส ห้าแยกลาดพร้าวนะครับ ก็เดินไปเลยครับ ก็จะมีป้ายบอกติดตลอดนะฮะ เนี่ยครับ ทางเดินเชื่อมไป บี ที เอส เปิดใช้แล้ว นะครับ อันนี้ก็จะเดินตรงเดียวครับ เพราะว่าเราจะไป บี ที เอส นะครับ ก็skywalk ก็จะมีไฟด้วยนะครับนะฮะ มีไฟติดตลอดทางเลยนะ เนี่ยฮะ ก็กันแดดกันฝนได้ดีครับ ไม่ต้องกลัวแดดร้อนแดดฝนตกนะครับนะครับ ก็มีหลังคานะ อันนี้ก็มองย้อนกลับไปนะครับนี่ครับ ที่เราเดินมาตะกี้นะครับ เดินขึ้นมานะครับ นะฮะ เราก็เดินตรงไปเลยครับ ไม่ไกลมากนะครับ ขึ้นจากใต้ดินสถานีพหลโยธินทางออกที่สี่นะครับ ขึ้นskywalkมาก็ไปเชื่อม บี ที เอส ได้เลย ก็เดินตรงอย่างเดียวครับ ผมว่าโอเคนะ เนี่ยครับ อันนี้ขวามือก็ยูเนียนมอลล์นะครับ ซ้ายมือก็ไปสวนสมเด็จ ย่า แปดสิบสี่ ปีนะครับ แล้วก็เป็นทางลงนะครับ MRT พหลโยธินนะครับ อีกทางออกอีกอีกทางออกหนึ่งนะครับ นะฮะ ก็อยู่ด้านล่างของเรานะครับ อันนี้ที่เราเดินมานะครับ เนี่ยฮะ เราก็เดินตรงอย่างเดียวครับ อันนี้เราก็เนี่ยครับ เดินตรงไปอย่างนี้นะครับนี่ฮะทางตรงเราเดินมาเมื่อกี้นะ นี่ครับ ตรงอย่างเดียว เนี่ยครับ ไม่ต้องกลัวหลงครับ ก็จะมีป้ายบอกเลยนะครับห้ามจำหน่ายสินค้าและตั้งวางสิ่งของโดยเด็ดขาดนะครับ อันนี้ก็มีป้ายตั้งนะ นี่ครับ เซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวก็อยู่ทางด้านซ้ายมือเนี่ยครับ ใครจะมาเที่ยวห้างก็สะดวกสบายครับ ทั้งรถไฟฟ้า บี ที เอส ทั้ง รถไฟฟ้าใต้ดิน MRT สายสีน้ำเงินนะครับ เมื่อก่อนนี่คือมีแค่ใต้ดินอย่างเดียวตอนนี้ก็มี รถไฟฟ้า บี ที เอส ลอยฟ้าด้วยนะครับ เป็นแบบยกระดับ ก็จะมีคิวรถตู้แท็กซี่นะครับ จอดเยอะมากครับนี่ฮะจอดกินเลนกันเลยนะฮะ ก็เสียถนนไปตั้งสองเลนนะ เนี่ยครับข้างหน้าเราก็ บี ที เอส ห้าแยกลาดพร้าวเนี่ยครับนี่ก็เป็นทางขึ้นนะครับรถไฟฟ้าเนี่ยเป็นทางลาดพร้าวอันนี้เป็น ป้ายรถเมล์นะครับมีสองแบบ นะฮะ เนี่ยครับก็ถึงแล้วนะครับ สถานี บี ที เอส ห้าแยกลาดพร้าวนะครับ ก็จะมีลิฟต์ด้วยนะลิฟต์ขึ้น บี ที เอส นะครับอันนี้ก็ลิฟต์ขึ้น บี ที เอส จากชั้นล่างนะครับ เนี่ยครับ ก็นี่ครับย้อนมองมองย้อนกลับไปที่เราเดินมาเมื่อกี้นะครับก็จะมีป้ายบอกไป เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินนะครับสถานีพหลโยธินนะครับ ก็โอเคครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับก็ นำมาฝากกันนะครับ นะครับถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากแชร์กันด้วยนะครับเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ